มาต่อที่บททดสอบแมวจิ๋วครับผม อ่ะ มาอยู่ที่เส้นทางบวกแมวจิ๋วให้ถึงเลเวลห้าสิบครับ อืม ไม่ใช่อย่างนั้นนะ บวก บวกห้าสิบครับ หมายถึงบวกห้าสิบเฉยๆนะ โอเคครับผม เดี๋ยวขอไปดูหน่อยละกันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างครับ อ่ะ เผื่อไม่ไหวเนาะ ไม่ไหวก็ตัดอันนี้ทิ้งครับ เดี๋ยวค่อยไปตัดอันใหม่ครับ โอเคครับ มา ขอดูหน่อยซิว่าแกเป็นตัวอะไร ออกมาสิ โอ้โห เป็นเทพสินะ อ่า ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่ครับ น่าจะไหวอยู่ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่มั่นใจอ่ะ แต่อยากรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนี่แหละ โอ้โห จิ๋วจริงแฮะ มีแมว เอ้ย ไม่ใช่แมวจิ๋วนี่นะ นั่นหมาจิ๋วครับผม โอเค บึ้มออกมา โอ้โห ตัวลอยครับ ไปขวางให้หน่อยเร็ว โอเค มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ แล้วก็มีเจ้าสิงโตมาด้วยเนาะ ไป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  มีหน้ายิงไป แล้วก็ใส่บอกครับ ตบไป โอเคครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะ แล้วก็คุณครูหมีครับ ไปช่วยทำ damage หน่อย อ่ะ ปัญหาคือ ออเทพเยอะแฮะ อืม มันต้องมีสามตัวใช่ปะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไรอ่ะ อ่า ปืนใหญ่ไปก่อนครับผม เยี่ยละ แค่เทพก็เอาเรื่องกันแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แพ้เหรอ โอเคครับ ตาแรกมาก็แพ้ก่อนเลยครับ ไม่รู้ครับผมว่าจะมีเจ้าเทพบ้านั้น โอ้โห โอ้โห เอ้ย ผมยังตีฮิปโปเทพไม่ตายเลย เกิน โอเค ยังไม่ตายอีก โอเคครับ สิงโตมันจะตายแล้ว แต่ฮิปโปเทพมันยังไม่ตายเนี่ย โอ้ ไม่น่าจะไหว เรียบร้อยครับ แพ้ครับรอบแรก ว่าเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนครับว่ามีตัวอะไรมั่ง มาต่อกันที่รอบที่สองครับผม ดูซิว่าจะไหวไหม เจ้าพวกแมวจิ๋ว อ่ะ ไปดูแล้วมันก็มีแค่เจ้าลอยกับเจ้าสิงโตเนาะ ตัวอื่นก็เป็นเจ้าเทพที่เพิ่งเห็นไปครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม มั้ง ปัญหาคือไอ้เจ้านกนั่นแหละ ปัญหาเลยครับ ไอ้เกาะลอยฟ้าบ้านั่นน่ะ ไม่น่าไหวมั้งครับ ไม่รู้ครับ แต่ต้องรอดูครับผม ไอ้เจ้าหมาจิ๋วมาละ ไอ้นกบ้านั่น โอเคครับ ไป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  เจ้าเต่าครับผม แล้วก็ไซบอร์กครับ ขวางให้หน่อยเร็วน้อง ไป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  แฟนทอมไป โอเค ไซบอร์กไปเพิ่มครับ ได้อยู่แหละ โอ้โห มีหลบหลีกด้วยหมาจิ๋ว โคตรเจ๋ง <laughs> ไอ้บานี่ ไอ้บานี่ ตบไปรัวๆเลยไซบอร์ก นั่นแหละ ทำ damage ไปครับ ได้อยู่ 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 ยะละ ยะละ อ่า แฟนทอมไหมครับผม ไปกัดหน่อย ดีมาก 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 โอเค ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ครับ โอ้โห แต่มันมีเจ้านางฟ้าทะเลจิ๋ว ไอ้บานั่น มันเคลียร์ตัวหลังผมเล่นแน่เลย นั่นไง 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 สโลว์ด้วยนะ ไอ้บ้านี่ อ่าโดน Phantom ไปดิ Phantom ไปเพิ่มครับผมกัดไป Phantom งำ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 เรียบร้อยครับ Phantom ผมไปละ อ่ะปัญหาคือผมจะไปจัดการมันยังไงดีเนี่ยอีเกาะลอยฟ้าบ้านนั้น โอเค Filibuster เล่นได้ไหม Filibuster ลองลองก่อนแล้วกันนะครับ ไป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  โอเค โอเค มันตีเร็วไหมอะไอเกาะบ้านนั่นน่ะอ่ะไปครับ แล้วก็น้องมีน่าครับผมจะโดนไหมนะ จะโดนมันตีไหมนะ จะโดนมันตีไหมนะโอเคครับมาต่ออีก wave หนึ่งละอืมแต่มันตีแรงก็ดี มันตีแรงก็ดีน่าจะโดนเต็มๆมีน่าโอ้โห โดนยัน Filibuster ครับผม อ่ะถ้าไม่มีตัวอะไรโผล่มาก็น่าจะปล่อยแค่นี้นะครับ เคลียร์ได้อยู่แหละแต่นานแบบสุดๆครับผม ยะละ ยะละเลยรอปล่อยบาฮามุดแล้วกันนะครับ ได้อยู่แหละ แล้วดูมันยิงดีแรงเกินไปไหมพี่ โอเคครับเหลือแค่เจ้าเจ้านกเนาะ ยังแรงครับเจ้าๆไอ้ครับผมโอ้โหมาเพิ่มอีกมาเพิ่มอีกมาเพิ่มอีกไม่พักไม่ผ่อนเลยไม่พักไม่ผ่อนเลยให้พักบ้างเถอะให้พักหายใจบ้างเถอะขอร้องละ ขอร้องแล้วนะ ได้อยู่ได้อยู่เอาดิเอาดิเอาดิ มาเรื่อยๆด้วยมาเรื่อยๆด้วยมาเรื่อยๆด้วย <laughs> เยละ เยละใส่บอกไปครับนะน่าจะต้องเอามีของช่วยแล้วแหละ แล้วก็รู้แล้วว่า Filibuster ใช้ไม่ได้ครับเอาออกครับผมเดี๋ยวเอาออกครับ มันเล่นไม่ได้ก็ต้องเอาออกครับผม จัดปานไปฟาดไปซัดมันซัดมันดีมากทุกคนตบมันรัวๆโอเคครับผม โอเคครับโอเคครับแย่แล้วแย่แล้วปืนใหญ่ไปครับอืม จัดการมันสิ จัดการมันไอ้เจ้านางฟ้าทะเลบ้าเนี่ย เข้าไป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 เออยะละโอ้โหแล้วมันเข้ามาใกล้ขนาดนี้ได้ไงเนี่ยเอ้ยไอ้นกบ้านมันเข้ามาแล้วโอ้น่าจะแพ้ครับตานี้แล้วก็บามุดตบเลยครับปั๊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 บ โอ้โหโดนสโลยิงดีเจ้านกยิงยิงยิงช้าไปเฮ้ยโอ้โหยิงตอนบามุดพุ่งไปไอ้เลวนี่โอเคครับไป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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป ช้าเกินไปแล้วเพื่อน อ่าเป่าตังครับ โอเค รอให้มันยิงมาแล้วก็บาวุธเข้าไปตบ เนี่ยแผนที่ดี เป็นแผนที่ดี ตบเลยน้องนั่นแหละ เอ้ยกระเด็น เฮ้ย เฮ้ย มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้น โอเคครับ เคลียร์แล้วมีหน้าไปครับผม ไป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 อ่ะ รอบนี้ไม่เสียของเลยนะ หมายถึง item อ่ะ เก็ตชิลครับ ชิลครับผม จบละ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 เคลียร์บ้าน เคลียร์บ้าน เคลียร์บ้าน เคลียร์บ้านไง ผมก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ จบเลย จบเลย สุดยอดน้องบาบุตดีมาก อ่า เรียบร้อยครับผม เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยละ โอเคครับ น่าจะปลดล็อกถึงเวลห้าสิบแล้วเนาะ การบวกอะ นี่ไง บวกเพดานเลเวลสูงสุด เป็นเลเวลห้าสิบครับผม โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ